อ่ะมีความรู้สึกไงบ้างครับ ที่ได้เราผ่านมาในช่วงของ
สนุกค่ะ
วันแรก
สนุกสนุกสนุก ต้องมาเองต้องเห็นด้วยตาไม่มีเวลาถ่ายวิวมันมันมาก
สนุก อ๋อครับผม เป็นไงบ้างครับ มีความรู้สึกไงบ้างครับ
ปวดแขน
โอเค
มันมาก
ทีมเอ่อทีมงานเราครับทีมงานเรา
อยู่ข้างหลัง
ได้อยู่เห็นชัดเลย
ใครไม่ตกน้ำถือว่ามาไม่ถึงนะ ไปตกซะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ด้วย พี่ยิ้มหน่อยครับ หนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
เอาใครวิดีโอยิ้มใส่วิดีโอหน่อยครับ
ไม่
บ่ายแบบก้มลงมาเห็นพวกเราด้วยดิเออแบบเออมุมสูงอ่ะ
เดี๋ยว พี่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปข้างหน้าหน่อย
เออ
ไอพี่ยอด
อ่านับหนึ่งสามหนึ่งสองสาม
เนี่ยจ้าไปเลยครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอออย่างเงี้ย
ไม่ใช่ถ่าย
ให้พี่ยอดรีบหมาย
เออ
ยังไง ยังไง เอาใหม่
ให้เห็นแก๊งเราด้วย
ขับมาไวๆขับมาไวๆ
แขนขาอ่อนแรงแล้วตอนเนี้ยเป็นโรคเป็นโรคแขนขาอ่อนแรง
พอเจ็บไม่รู้พายเรือยังไงเจ็บ
ถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่วงวันแรกของตอนสุดท้ายก็ใกล้จะถึงถึงจุดหมายแล้วครับ ก็ก็ก็สนุกมากครับ แล้วก็ตกน้ำไปทีเองก็สนุกมากถ้าใครมาก็ต้องตกน้ำนะเห็นเขาว่านะมา ถ้ามาไม่ตกน้ำก็อย่ามาเลย นอนอยู่บ้านดีกว่า
ก็โดดลงเลย
นะถ้าใครไม่มาแล้วไม่ตกน้ำก็
ตรงไหนน้ำนิ่งเบาหนูโดดลงโชว์ซะหน่อย
นอนอยู่บ้านซะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
แข็งแกร่งอ่ะ